สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับเป็นคู่ดึกประจำสัปดาห์ของคืนวันเสาร์นะครับบอร์นมัธวันนี้ถือว่าพลิกล็อกเลยนะครับเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลด้วยสกอร์2-0นะครับจากประตูของแลนคริสตี้และ จัสตินไคเวิร์ดในช่วงครึ่งหลังนะครับโดยจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือใบแดงของวิลเลียมซาลิบานะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกทำให้อาร์เซนอลเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นในช่วงครึ่งหลังเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ถึงขั้นพ่ายแพ้ไปเลยในวันนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดลึกๆในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราก็มาเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่านะครับมาที่11ตัวจริงกันก่อนฝั่งบอร์นมัธวันนี้นะครับมา 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเกป้าอาดิซาบาลากาหลัง4คนมากอสเซเนซี่จับคู่อิเลียสบันยี่แบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคสแบ็กขวาจูเลียนอาราโคกองกลาง3คนมีลุยส์คุกจับคู่อเล็กซ์สกอตกองตะลุกมาคัสทเวเนียปีกซ้ายของตัวเซเมนโยปีกขวาดันโกออตาร่าส่วนศูนย์นอตเป้าเอวานินสันนะครับวันนี้อาโนนิเอลาล่าปรับ3ตำแหน่งนะครับจากนัดล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติไปผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแพ้เลสเตอร์มา 1-0 วันนี้ก็เปลี่ยนแบ็คขวานะครับใช้อาราโคก่อนอดัมสมิธนะครับส่วนในแผงกลางแล้วก็หน้าเนี่ยมีปรับนะครับตรงอเล็กซ์สกอตเนี่ยลงก่อนแลนคริสตี้นะครับส่วนเกมลุกใช้ดันโกออตาร่าออกสตาร์ทก่อนจัสตินไคเวิร์ดนะครับนอกนั้นก็เป็นโครงเดิมเลยส่วนทางฝั่งอาร์เซนอลวันนี้มา 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูดาวิดรายากองหลัง4คนกับเบนกันเยสจับคู่เลียมซาลีบาแบ็กซ้ายริคาโดคาลาฟิโอลี่แบ็กขวาเบนไวท์กองกลาง3คนมีโทมัสปาเตเดแคนไรส์มิเกลเมเรโนส่วน3ประสานในเกมลุกเลนโรทอสซาทางฝั่งซ้ายไรฮิมสเตอร์ลิงทางฝั่งขวาและคายฮาวเวิร์ดศูนย์หน้าตัวเป้านะครับอาร์เซนอลเนี่ยถือว่าขาดกลุ่มกำลังหลักค่อนข้างเยอะเลยนะครับใน11ตัวจริงเนี่ยก็หลักๆ1เลยโอเดกาที่เจ็บยาวไปอยู่แล้วนะครับ2ก็เป็นบุกโยซาก้านะครับที่ ถือว่าไปเจ็บจากเบรกทีมชาติมานะครับแล้วอาร์เตต้ามองระยะยาวนะครับเนื่องจากว่ามีแชมเปี้ยนลีกครั้งสัปดาห์กับชัคตาร์รออยู่และมีเกมกับลิเวอร์พูลในสัปดาห์ถัดไปนะครับวันนี้เลยไม่ให้มีส่วนร่วมทั้งตัวจริงและสำรองเลยนะครับส่วน ทางฝั่งซ้ายเนี่ยมาร์ติเนลลี่ก็เดินทางไกลจากอเมริกาใต้นะครับไปเตะกับบราซิลมาวันนี้ก็ออกสตาร์ทเพียงอยู่บนมานั่งตัวสำรองเท่านั้นนะครับที่ลงมาเนี่ยก็จะมีสเตอร์ลิงเมริโน่อะไรพวกนี้นะครับรวมถึงทอสซาทางฝั่งซ้ายก็ถือว่าขาดหลักๆเป็นประมาณนี้นะครับส่วนในข้อดีเนี่ยก็จะมีเบนไวท์นะครับที่ก่อนเบรกทีมชาติไปเนี่ยมีอาการบาดเจ็บนะครับให้จูเลียนทิมเบอร์เล่นอยู่ก็ได้เบนไวท์นี่แหละครับคืนทัพ11ตัวจริงเสริมแกร่งในแดนหลังเข้าไปนะครับ ในส่วนรูปเกมวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ครึ่งแรกนะก็ภาพรวม15นาทีเลยนะครับถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างตึงๆเลยนะครับค่อนข้างตึงแบบเครียดเลย ภาพรวมเกมตรงกลางทั้ง2ทีมเนี่ยพยายามจะชิงไหวชิงพริบกันนะครับก็เป็นการสู้กันตรงกลางนี่แหละครับแต่ ถ้าพูดถึงโอกาสยิงกันแล้วเนี่ยผมว่ามีค่อนข้างน้อยพอๆกันเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยแล้ว ถือว่า เล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเกมดูท่าจะตึงยาวด้วยนะครับแต่จุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือนาที30นะครับเลียนโดทรอสซาเนี่ยไปจ่ายคืนหลังนะครับในขณะที่เกมอาร์เซนอลเนี่ยพยายามจะดัน shape สูงกันขึ้นมาทั้งแผงเลยนะครับเกมรับเนี่ยพยายามจะ overload ไปทำเกมบุกละ เลยกลายเป็นว่าจังหวะนี้นะก็ซาลิบาต้องมาตามเก็บงานของทรอสซานี่แหละครับมีวิ่งตีคู่มากับเอวานนินสันซึ่งลูกนี้เนี่ยซาลิบาไปเสียเหลี่ยมให้กับเอวานนินสันนะครับที่วิ่งแล้วนำหน้าเขาไปซาลิบาเลยตัดสินใจดึง ยูวานิสันล่วงลงไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นระยะอันตรายเลยนะครับเพราะว่าหลุดซาลิบาไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโอกาสไปถึงประตูได้สูงเลยนะครับก็เป็นกฎ ด็อกโซนะครับที่ผู้เล่นตัวสุดท้ายนะครับตัวแบ็คขวาอย่างเบนไวท์เนี่ยก็ดูท่าจะลงมาไม่ทันแล้วนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยผู้ตัดสินให้เป็นแค่เหลืองเท่านั้นนะครับ แต่แล้วก็มีห้อง VR ทักท้วงมานะครับซึ่งดูจากภาพช้าต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนโจ่งแจ้งเลยว่าเป็นใบแดงแน่ๆนะครับซึ่งสุดท้ายก็เปลี่ยนคำตัดสินจริงๆนะครับว่าเป็นใบแดงของวิลเลียมซาลิบาทำให้อาร์เซนอลเหลือ10คนนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับเพื่อเอากองหลังลงมาให้เป็น4คนเหมือนเดิมนะครับถอดราฮิมสเตอร์ลิงออกไปนะครับที่ต้องบอกว่าโชคร้ายสุดๆเลยนะครับพอจะได้โชว์ฟอร์มอีกเกมนึงแล้วนะครับหลังเกมเซาแธมป์ตันเนี่ยโชว์ไม่ดีเท่าไหร่ วันนี้ก็มีโอกาสอยู่ในสนามเพียงแค่30นาทีเท่านั้นนะครับเพราะว่าเปิดทางให้ QVR ลงมาเพื่อเป็นหลัง4คนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เกมหลังนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ ถือว่ามีประสบการณ์มาแล้วนะครับกับการเหลือ10คนมาประมาณ2เกมก่อนหน้านี้ในพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับกับไบรตันแล้วก็แมนซิตี้นะครับ ใน2เกมที่ผ่านมานั้นเนี่ยอาร์เซนอลเลือกที่จะเล่นเกมรับเป็นหลักนะครับแล้วสวนกลับบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ ซึ่งถือว่าวันนี้ก็เล่นเป็นแบบนั้นเลยนะครับที่เล่นเกมรับแล้วหวังว่าสวนกลับจะทำได้เหมือนวันนั้นนะครับก็ถือว่าจุดสำคัญเลยเนี่ยที่ผมมองว่า เกมรับเนี่ยยังดูจะพอโอเคอยู่นะครับในช่วงเวลาที่พอเหลือ10คนสักพักละแต่เกมรุกเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะหายไปเลยนะครับเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยขาดซาก้าไปด้วยนะครับหรือว่า มาร์ติเนลลี่อะไรเงี้ยที่มีความเร็วก็ไม่ได้ลงอีกนะครับกลายเป็นว่าฮาวเวิร์ดก็ไม่ใช่สายความเร็วจะเป็นสายเชื่อมอะไรเงี้ยซะมากกว่าก็เลยกลายว่าเกมรุกเนี่ยหายไปเลยจนจบครึ่งนะครับส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยพออาร์เซนอลเหลือ10คนแล้วเนี่ยก็จะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่ขึ้นมาโดดเด่นเลยก็คืออองตวงเซเมนโยนะครับที่วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าออกสตาร์ททางฝั่งซ้ายก่อนนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะครับหลังอาร์เซนอลซาลิบาโดนแดงมาแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่โอกาสมากสุดในเกมรุกของบอร์นมัธเลยนะครับแต่ก็ ยังไม่สามารถทำให้รายากระเทือนนะครับรายาเซฟไปได้หมดเลยมีจังหวะนาที36นะครับ เซเมนโยล็อกสเตอร์ลิงไปได้แล้วก็ยิงนะครับระยะเซฟแล้วก็อีกหนึ่งครั้งเนี่ยคือเป็นคนเปิดแล้วระยะเซฟซองแตกนะครับ แต่ดีที่ทาวเนียซ้ำเนี่ยระยะมาเก็บงานได้นะครับก็เลยรอดพ้นไปจากการเสียประตูนะครับเป็นว่าจบ2จังหวะนี้ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพิ่มเติมนะครับแม้ว่าอาร์เซนอลยังคงยันอยู่นะครับบอร์นมัธทำอะไรไม่ได้ก็จบที่ 0-0 ไปก่อนนะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับบอร์นมัธเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลยนะครับในช่วงพักครึ่งเวลาเปลี่ยนแบ็คขวานะครับอดัมสมิธตัวหลักกลับคืนตัวจริงนะครับหลังที่อาราโคลงครึ่งแรกแล้วฟอร์มก็ยังดูไม่เท่าสมิธเวลาเล่นนะครับก็เนี่ยเปลี่ยนตัวหลักคืน กลับมานะครับ แล้วพูดถึงลูกเกมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลตอนแรกนะผมคิดว่าน่าจะมีเกมรุกที่น่าจะดุดันกว่านี้นะครับแต่กลายเป็นว่าเหลือ10คนเนี่ยเขาเล่นสไตล์วันไบรตันเลยนะครับที่รับแล้วคือรับจริงๆนะครับเกมสวนนี่คือแทบไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะครับก็ เล่นไปตัวระยะหนึ่งอ่ะเขาถึงจะเปลี่ยนตัวแบบมาร์ติเนลลี่ลงมานะครับประมาณ1ชั่วโมงเกมผ่านไปก็ดูจะเริ่มสวนกลับได้ดีมากขึ้น ส่วนทางบอร์นมัธเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีแค่ออตตาร่าคนเดียวที่ยังคง โอกาสเยอะกว่าเพื่อนเหมือนเดิมนะครับแล้วถือว่าเป็นโอกาสแต่ละครั้งที่เป็นโอกาสทองด้วยนะครับอย่างนาทีที่46ลงมา มีจ่อๆข้ามคานไปครั้งหนึ่งนะครับน่าเสียดายที่สุดแล้วที่ผมเห็นมาในเกมครึ่งหลังนะครับ ส่วนเพื่อนๆอย่างมาคัสทาเวอร์เนียหรือว่า ทางดันโกออตตาล่าเนี่ยในครึ่งหลังเนี่ยก็มีปรับเปลี่ยนตำแหน่งด้วยนะครับคือออตตาล่าเนี่ยกลับมาเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทางเซเมนโยไปเล่นขวานะครับก็ดูจะเจาะอะไรได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นักนะครับจนผ่านไปช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยอีลาล่าก็แก้เกมนะครับเปลี่ยนทีเดียว3เลยก็เปลี่ยนตัวรุกที่ถือว่าเงียบๆกันเนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นออตตาร่าอเล็กซ์สกอตรวมถึงทาเวอร์เนียเนี่ยแล้วส่งหลุยส์ซินิสเตราจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็แลนซ์คริสตี้ลงมานาทีที่63นะครับเป็นชุดที่ เปลี่ยนลงมาแล้วต้องบอกว่าสร้างความแตกต่างได้เลยนะครับของอีลาล่าในวันนี้นะครับเพราะว่าใช้เวลาราวๆ10นาทีนะครับ ทางบอร์นมัธเนี่ยหลังเปลี่ยนตัวก็มาออกนำได้สำเร็จนะครับจากจังหวะแรกนาที70นะครับจังหวะที่เขาไปได้ลูกเตะมุมนะครับ จากลุยส์คุกนะครับเป็นคนเตะจังหวะนี้แล้วเล่นเป็นลูกสูตรนะครับ คุกเตะเลียดเข้ามานะครับแล้วจัสตินไคเวิร์ดที่เป็นตัวสำรองเนี่ยป้ายบอลเปลี่ยนทางนะครับแล้วสุดท้ายเป็นแลนคริสตี้ที่เป็นอีกหนึ่งตัวสำรองนะครับตัวประสานงานกันเลยนะครับใน2คนนี้ก็คริสตี้ตั้งป้อมยิงอยู่บริเวณหัวกะโหลกนะครับไม่พลาดนะครับรายาลูกนี้ด้วยความแรงของบอลนะครับหลังที่เซฟช่วยไว้ได้ในช่วงท้ายครึ่งแรกบ้างแล้วนะครับลูกนี้ถือว่าไม่ไหวจริงๆก็โดนจนได้นะครับทำให้บอร์นมัธออกนำสำเร็จในเกมวันนี้นะครับ1-0แล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยถือว่าอาร์เซนอลออกอาการเป๋ให้เห็นเลยนะครับ จนหลังนั้น8นาทีนะครับก็มาเสียจุดโทษจนได้จากจังหวะที่เจคอบคิวีออนะครับไปจ่ายคืนหลัง แล้วถือว่าพลาดเลยนะครับเพราะว่าเหมือนจะสั้นไปนิดหนึ่งนะครับทำให้เดวิดรายานะครับต้องออกมาพยายามจะแย่งบอลนะครับแล้วจังหวะนี้ก็ไม่ดีเพราะว่าสุดท้ายไปเสียฟาวล์เวนิสันที่ร่วงลงไปในกรอบเขตโทษนะครับก็เป็นจุดโทษแบบไม่ต้องสืบนะครับแล้วตอนแรกเนี่ยผมเสียวเหลือเกินนะครับว่ารายาจะโดนใบแดงไหมแต่ก็ไม่โดนจังหวะนี้นะครับเพราะว่ามี ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยมาคัดท้ายไปอีกหนึ่งคนเลยก็เลยรอดไปไม่อย่างนั้นเหลือ9คนแล้วเกมหน้าเจอลิเวอร์พูลด้วยเนี่ยโอ้โหผมว่าเป็นงานที่หยาบเลยนะครับแต่ก็ยังดีที่รายาไม่โดนอะไรตรงนี้ไปนะครับแต่ก็โดนจุดโทษ ซึ่งเป็นจัสตินไคเวิร์ดนะครับตัวสำรองเนี่ยลงเป็นคนรับหน้าที่สังหารนะครับก็ยิงไปทางขวาไม่พลาดนะครับทำให้บอร์นมัธออกนำในเกมวันนี้ฉีกเป็น 2-0 นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยอาร์เซนอลก็ พยายามจะเปลี่ยนตัวเฮือกสุดท้ายนะครับคือกาเบรียลเจซุสแล้วก็อีธานวาเนรี่ลงมาเพื่อจะ หวังว่าจะมีประตูกลับมาเพื่อตีไข่แตกก่อนนะครับแต่ก็นั่นแหละครับด้วยตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าแล้วบอร์นมัธวันนี้ค่อนข้างระเบียบเกมค่อนข้างดีนะครับเลยไล่มาไม่ทันนะครับเป็นว่าจนจบเกม บอร์นมัธรักษาสกอร์ได้นะครับชนะอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์2-0นะครับสรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นเกมที่ผมว่าถ้าวัดกันในครึ่งชั่วโมงแรกนะค่อนข้างที่จะคุณภาพเลยนะครับค่อนข้างตึงๆเลยบอร์นมัธก็มาได้ดีอยู่แล้วแต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆเนี่ยคือใบแดงซาลิบาเลยนะครับที่ทำให้เกมของอาร์เซนอลเนี่ยหายไปเลยในโดยเฉพาะเกมรุกนะครับแล้ว บอร์นมัธเนี่ยเลือกช่วงเวลาในการเปลี่ยนตัวอะไรต่างๆเนี่ยอดทนรอเวลาแล้ว เลือกเวลาในการบุกเนี่ยดีเลยนะครับแล้วได้เวลา ประตูเนี่ยถูกเวลาด้วยนาที70เนี่ยก็เป็นจุดที่บอร์นมัธก็ ถือว่าเป็นจังหวะในเกมนะครับวันนี้ที่ถือว่าฉวยโอกาสได้ดีแล้วก็คว้าชัยชนะไปได้สำเร็จ นะครับภาพรวมก็เป็นประมาณนี้ไปมาเจาะใน11ตัวจริงกันสักหน่อยแล้วกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างเริ่มที่บอร์นมัธกันก่อนนะครับ ถ้าว่าถึงวันนี้เนี่ย ระเบียบเกมเนี่ยผมค่อนข้างชื่นชมไปที่เกมรับไหมผมว่า ก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับในช่วงที่ถ้าถามว่าเหลือ10คนเนี่ยเจอบททดสอบอะไรไหมผมว่าก็มีแค่ความเร็วของปีกอย่างมาร์ติเนลลี่อะไรเงี้ยนะครับที่ พอจะขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้อันตรายอะไรมากกว่านี้ผมว่าเกมรับก็ตามมาตรฐานนะครับไม่ได้รู้สึกว่า แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ หรือว่าผมว่าเด่นขนาดนั้นไหมก็ไม่นะครับสำหรับเกมบอร์นมัธเนี่ยคือผมว่ากลางๆเลยนะครับในวันนี้ใน part ของเกมรับเนี่ยคือบางทีมเนี่ยอาจจะ เวลาเหลือ10คนจริงแต่พอเจอคุณภาพสูงกว่าเนี่ยก็อาจจะมีแกว่งนะครับแต่บอร์นมัธวันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเลยเป็นจุดที่เกมรับวันนี้ถือว่าไม่แตกตื่นแล้วก็ค่อยๆเล่นค่อยๆไปเรื่อยๆสุดท้ายทำได้นะครับเกมรับวันนี้ผมว่าก็กลางๆไป ส่วนใน part เกมรุกเนี่ย ผมว่าก็อย่างที่พูดไปในเกมเลยว่ามีเด่นแค่เซเมนโยนะครับคนอื่นๆเนี่ยอย่างทาวเนียออตตาร่าเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างเงียบไปนะครับส่วนเอวานินสันเนี่ยก็ ยังดูต้องปรับตัวอยู่นะครับ ก็อารมณ์ประมาณสเปอร์เลยที่โซลังกี้ไปที่นู่นน่ะก็ยังดูต้องปรับเหมือนกันนะครับก็จังหวะการเล่นร่วมเนี่ยเป็นสไตล์คล้ายๆกันเลยว่า2ทีมเนี้ยพอกองหน้ามาใหม่ทั้งคู่ก็ ยังดูจะต้องมีจังหวะจะควรอะไรที่กับเพื่อนอีกเยอะเลยนะครับ ส่วนตรงกลางอย่างคุกกับสกอตเนี่ยผมว่าก็ ถือว่าค่อนข้างดีขึ้นนะครับตอนที่เหลือ10คนเท่ากันเนี่ยเริ่มมาเป็นตัวคุมจังหวะอะไรได้ดีนะครับแต่จุดที่ผมว่าสำคัญจริงๆเลยนะคือ การเปลี่ยนตัวของอิลาโอล่าในวันนี้เลยนะครับส่งคริสตี้ลงมาเนี่ยแล้วก็คาซิไคเวิร์ดลงมาเนี่ยมีส่วนยกระดับเกมได้หมดเลยนะครับซินิสเตราลงมาก็ผมว่าลงมาเลื้อยอะไรก็ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมว่า3คนนี้เปลี่ยนลงมาทีเด็ดเลยนะครับวันนี้ของอิลาโอล่าเป็นจุดที่ส่งเสริมกับการที่ซาดิบาโดนแดงไปเลยทำให้คว้า3แต้มในวันนี้ได้นะครับ ส่วนอาร์เซนอลกันบ้างนะครับมาเจาะเป็น ถ้ามัดรวมก่อนเนี่ยผมว่าวันนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานด้วยนะครับพอซาลิบา ถ้าตัดเรื่องซาลิบาโดนแดงไปเนี่ยผมว่าหลายๆคนวันนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างลาย่าวันนี้มีช็อตผิดพลาดเนี่ยซอกแตกไปรอบนึงนะครับครึ่งแรกแล้วครึ่งหลังเนี่ยมีจ่าย เกือบพลาดไปรอบนึงนะครับจนต้องไปเสียลูกทุ่มเลยนะครับก็วันนี้เป็นวันที่ลาย่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วต้องมาตามเก็บงานเพื่อนอีกอย่างคิวิออวันนี้พลาดเต็มๆก็เป็นวันที่ได้โอกาสจริงแต่ก็ไม่ได้ทำให้อาร์เตต้ารู้สึกดีเลยนะครับสำหรับคิวิออวันนี้ทำให้ลาย่าถือว่าช็อตพลาดเพียบเลยวันนี้นะครับ3ช็อต ก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนทางเบนไวท์กับคาราฟิโอลี่เนี่ยวันนี้ก็ ถือว่าอาจจะโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ก็แต่เกมรุกเนี่ยวันนี้ก็แทบไม่ได้มีบทบาทเลยเพราะว่าต้องซื้อเกมรับซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนตรงกลางวันนี้ปาเต้กับไรซ์เนี่ยก็ part เกมรับรัวๆเลยเหมือนกันนะครับเมริโน่วันนี้ได้รับออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเนี่ยก็กลายเป็นว่าต้องมาเล่นเกมรับแล้วกลายเป็นว่ายังคงไม่เห็นอะไรที่เป็นจุดเด่นในตัวเขาสักเท่าไหร่นักนะครับ ส่วนทางทรอสซาวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ก็ต้องบอกว่าพลาดเหมือนกันที่ไปจ่ายคืนหลังแบบนั้นนะครับก็เลยเนี่ย ค่อนข้างที่จะต้องรับกันไปแทบทุกคนเลยในทีมนะครับเพราะมันมีคนละพลาดเล็กพลาดหน่อยกันหมดเลยนะครับในวันนี้สำหรับ อาร์เซนอลนะครับสเตอร์ลิงนี่ก็ว่าอะไรไม่ได้เพราะว่าเวลาวันนี้น้อยเกินไปนะครับภาพรวมในเกมก็ค่อนข้างเงียบ ส่วนฮาแวร์ตวันนี้ก็ยืนโดดเดี่ยวนะครับก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยสภาพเกมที่เป็นแบบนี้ก็นั่นแหละครับตามสภาพไป ส่วนสำรองที่ลงมานะครับนอกจาก PVR ที่ไม่ work แล้ววันนี้ก็มาร์ติเนลลี่ผมว่าโอเคนะครับด้วยบทบาทที่เขาเล่นเนี่ยก็พยายามจะเล่นเป็นใช้ความเร็วแล้วแต่ก็ได้ประมาณนี้นะครับในวันนี้ ส่วนเจซุสกับเอ็นวาเนลลี่เนี่ยก็ ถือว่าเวลาน้อยเกินไปนะครับที่จะยกระดับเกมในช่วงท้ายแล้วก็ตามสภาพที่เป็นในวันนี้ไปนะครับ ถือว่าน่าจะครบนะครับใน 11 ในภาพรวมเกมวันนี้เลยบอร์นมัธกับอาร์เซนอลนะครับ ถือว่าจุดเราทิ้งท้ายด้วยโปรแกรมกันแล้วกันนะครับ เกมหน้าอาร์เซนอลเนี่ยจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกก่อนเจอชัคตาร์โดเนตอาจจะไม่ได้หนักมากนะครับในบ้านก็น่าจะเรียกความมั่นใจเนี่ยควรจะเรียกเกมถัดมาเนี่ยให้ได้ก่อนนะครับแล้วเกมหน้ากับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ ถือว่าเป็นหนังชีวิตแล้วครับเพราะว่าวิลเลียมซาลิบาติดโทษแบนเนี่ยน่าจะหนักพอสมควรเลยนะครับว่าคู่เซนเตอร์คู่กาเบรียลเนี่ยจะเป็นใครนะครับจะเป็นทิมเบอร์ไหมหรือโยกเบนไวท์มายืนตรงกลาง หรืออาจจะให้โอกาสคิวิอออีกหนึ่งครั้งเนี่ยถือว่าเป็น3 option ที่ผมนึกได้เร็วๆณเวลานี้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับเราก็เคยเห็นมาแล้วนะครับแบบ2ฤดูกาลก่อนที่อาร์เซนอลพลาดแชมป์เนี่ยก็เพราะว่าขาดซาลิบาไปแล้วใช้โฮลดิ้งนะครับในช่วงนั้น ก็ถือว่าค่อนข้างหายนะเลยในช่วงนั้นนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าด้วย squad ที่อาร์เซนอลเสริมมาเนี่ยในปี2ปีนี้อาจจะทำให้เกมรับเนี่ยดีขึ้นก็เป็นได้นะครับแล้วจุดหนึ่งที่ยังพอไหวอยู่เนี่ยก็คือ เขาเนี่ยได้เล่นในบ้านที่จะเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเล่นที่เอมิเรตส์น่าจะพอมีเสียงเชียร์แฟนบอลเนี่ย มาช่วยได้อยู่นะครับผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่น่าจะช่วยหนุนหลังอาร์เซนอลได้ทดแทนการขาดหายไปซาลิบาเนี่ยก็ ถือว่าไม่ได้ปิดประตูแบบถึงขั้นแพ้อะไรไปเลยทั้งทีเดียวนะครับผมว่าถ้าเล่นดีๆก็มีโอกาสชนะได้อย่างที่เราเคยเห็นมาแล้วเกมกับสเปอร์ฤดูกาลนี้ที่ขาดโอเดการ์ดอะไรไปนะครับแต่เขาก็บุกไปชนะสเปอร์ถึงบ้านเลยนะครับแล้วนี่เล่นเอมิเรตส์ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ฟุตบอลลูกกลมๆนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเจอชักต้าไปเรียกความมั่นใจกันมาก่อนนะครับส่วนบอร์นมัธเนี่ย ก็เป็นชัยชนะนัดสำคัญในฤดูกาลหนึ่งนัดหนึ่งในฤดูปีนี้เลยนะครับ โดยโปรแกรมนัดหน้าเนี่ยถือว่าเป็นนัดที่น่าสนใจเลยนะครับเพราะว่า เขาจะออกไปเยือนแอสตันวิลล่าที่ฟอร์มก็กำลังดีกันเหมือนกันเลยนะครับวัตกินโรเจอร์เนี่ยกำลังมาในช่วงนี้นะครับก็น่าจะสนุกเลยนะครับคู่นี้เป็นบอลเกมรุกทั้งคู่ด้วยนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันต่อในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ